ส่งคืนผิวดูอ่อนเยาว์ดุจย้อนเวลา ด้วย aviance Ultimate Youth Diamond Cream Total Replenishing สำหรับผิวหน้าและลำคอ และ aviance Ultimate Youth Diamond Cream Total Replenishing สำหรับผิวรอบดวงตา กับสามประสิทธิภาพเปี่ยมพลังเพื่อการฟื้นบำรุง สัมผัสผลลัพธ์แห่งความอ่อนเยาว์ของผิวสามประการ พลังแห่งความเปล่งปลั่ง ด้วย Purified Diamond Mineral Microparticles อนุภาคเพชรบริสุทธิ์ จากอัญมณีที่เป็นตัวแทนแห่งความงามล้ำค่า ฟื้นบำรุงความเปล่งปลั่งให้ผิวที่โรยรา ปรับสีผิวให้แลดูสม่ำเสมอ พลังแห่งความแน่นกระชับ นวลเนียน ด้วยนวัตกรรมส่วนผสม Anti-Wrinkle and Slackening Skin Complex ที่ช่วยกระชับรูขุมขนที่เกิดจากความหย่อนคล้อย ฟื้นคืนความเรียบเนียนให้ริ้วรอยแห่งวัยแลดูจางลง พลังแห่งความชุ่มชื่นผิว ด้วยเนื้อครีมเข้มข้นแบบพิเศษกับเทคโนโลยี Silk Soft เติมความชุ่มชื่นแด่ผิวที่แห้งโรย พร้อมประสิทธิภาพการกักเก็บน้ำ ให้ผิวคงความอิ่มเอิบสดชื่นได้ยาวนาน aviance Ultimate Youth Diamond Cream อานุภาพแห่งเพชรเพื่อความพิสุทธิ์ส่งคืนผิวดูอ่อนเยาว์ดุจย้อนเวลา เพิ่มความมั่นใจกับความงามที่ไม่สามารถจำกัดได้ด้วยอายุ อีกหนึ่งนวัตกรรมที่ช่วยฟื้นบำรุงความร่วงโรย Ultimate Youth Line Filler Inner Effect สำหรับผิวหน้าและลำคอ เซรั่มสูตรเข้มข้นที่ตรงเข้าฟื้นบำรุง เติมเต็มริ้วรอยร่องลึกอย่างอัศจรรย์ ด้วยสองสิทธิบัตรแห่งความงาม Dehydrated Hyaluronic Acid Microsphere Hyaluronic Acid ใน Dehydrated Spheres มีประสิทธิภาพในการดึงน้ำ ช่วยให้ผิวบริเวณร่องริ้วดูตึงกระชับและชุ่มชื่นขึ้นจากภายใน และ Cytostimulin Lipopeptide โมเลกุลไลโปเปปไทด์ที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินที่เซลล์ต้นกำเนิดอย่างตรงจุด ผิวจึงแข็งแรงและยืดหยุ่นขึ้น ต่อต้านการเกิดริ้วรอยที่เกิดจากวัยและรังสี ยู วี ได้อย่างสมบูรณ์ To the Ultimate Youth พิสูจน์มหัศจรรย์แห่งเพชร พร้อมคืนความอ่อนเยาว์เจิดจรัสตราบนานเท่านาน นวัตกรรมที่ไม่หยุดยั้งเพื่อความงามสมบูรณ์แบบ aviance Beauty Solutions.